สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญวันดีวุ่นซิ้ว ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต พลังงานถือเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะ ในภาวะวิกฤตด้านพลังงาน ในปัจจุบันนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ดิฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะก้าวผ่านวิกฤตด้านพลังงานนี้ โดยการเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะคะ ครอบครัวและสำนักงาน ด้วยการสร้างนิสัยด้านการประหยัดพลังงานตามหลักสี่ปอซึ่งประกอบด้วยนะคะ หนึ่ง การปลดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ สอง การปิดดวงไฟ ที่ไม่ได้ใช้งานเช่นกันนะคะ สาม การปรับอุณหภูมิแอร์ให้เหลือ ยี่สิบหก องศา สี่ การเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงประหยัดไฟ ดิฉันขอเชิญชวนชาวภูเก็ตนะคะ มาร่วมทำความดีเพื่อแม่ ใช้พลังงานอย่างพอเพียง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณค่ะ